อ่าแบงค์เดินเดิน
เดือนหน้าวันเกิดใช่ไหม
ใช่ครับ
เตรียมตัว
เออ
ปีนี้
ไงบ้างครับปีนี้
ใกล้ถึงแล
มีแผน
เคลียร์คิวยัง
้ว
เตรียมเออจริงๆมีแผนไปทำบุญกับแฟนคลับครับ
อ่า
ใช่ในวันที่สิบเอ็ดก็เดี๋ยวจะมีไปทำบุญร่วมกัน
ที่ไหนฮะที่วัด
อืม
ที่
ที่ไหนจ๊ะพี่บอม
เลย
วัดอ่าวัดยานนาวา
วัดยานนาวา
อ่าทำไมเลือกไปที่
ครับผม
ปกติเออ
นั่นกัน
ก็อันนี้คือทางแฟนๆเขาเป็นคนเลือกให้ครับผมเราก็รู้สึกว่าเอออยากแบบ
อ่า
ปีนึงแบบเราได้ไปใช้เวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำบุญร่วมกัน
อืม อันนี้เราวางแผนอืม
จริงๆคือเราทำทุกปี เราทำทุกปีอยู่แล้วไหมคะแบงค์หรือว่าเว้นจากโควิดมาหรือว่ายังไง
เออจริงๆเว้นจากโควิดมาด้วยครับแต่ว่าคือก่อนหน้านี้ก็เคยมีไปทำบุญร่วมกันกับแฟนๆอยู่แล้วใช่
ก็ถือว่าเป็นปีแรกหลังจากโควิดระบาด
ใช่
ได้เจอแฟนๆด้วยเออ
ใช่ใช่
รูปแบบการทำบุญเราทำไปในรูปแบบไหน บูรณะวัดหรือเอาเงินให้วัดหรืออะไรไงฮะ
เออ จริงๆเราก็เหมือนเรารวบรวมปัจจัยครับผมแล้วก็ถวายให้กับทางวัดเขา
อืม
ได้ไปใช้อะไรเงี้ย
อ่า
ถือเป็นการมี meeting แฟนคลับอะไรอย่างงี้ไปในตัวได้ไหม
ใช่ครับก็ถือว่าแบบ เราอาจจะแบบไม่ได้เก่งเรื่องการเต้นการร้องอะไรเงี้ยเราก็ไปทำบุญกันแทนอะไรเงี้ยค
อ่าอ่า อ๋อ
<laughs>
รับ
ง่ายสุด
ในวัดเลย
ในวัดเลยแล้วก็แบบไปสวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำร่วมกัน
เออ อ๋อ
ครับอะไร
อุ้ย
โคศกใดๆอะไรเป็นแบบใหม่เนาะ
ครับ ใช่
อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆปุ๊บเริ่มแบบ
เออ
เริ่มเริ่มเข้าวัดครับผมใช่
เป็นแบบ
เออแล้วเราวางแผนยังไงบ้างกับกับกับ
อย่างปี ชีวิตตัวเองเงี้ย
ชีวิตเราในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ธุรกิจก็ลุยเอองานแสดงก็ทำเออ
เอ่อ วางแผนยังไงล่ะครับตอนนี้ก็ พยายามอยากจะทำผลงานให้ออกมาอย่างต่อเนื่องมากที่สุดแล้วก็ก็กำลังคิดหาแบบลู่ทางในการทำธุรกิจใหม่ๆหรือว่าการขยายสาขาของร้านกาแฟอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องของอนาคต
อืม อืม
จะมีโอกาสมาอยู่ในกรุงเทพบ้างไหมร้านกาแฟ
หวังว่าอยากจะให้มีครับ
เพราะตอนนี้ขอนแก่นมันบูมมากๆในช่วงนี้
ใช่ ก็มีคนพูดถึงก็มีคนแบบแวะเวียนไปเยอะเหมือนกัน
อืม อืม
จริงเราได้ดูพื้นที่หรือทำเลไว้ไหมในกรุงเทพว่าแบบอยากลงตรงไหนอยากเป็นยังไง
จริงๆก็มีคุยกับน้องสาวที่ที่เขามาเป็น manager ให้ที่ร้านอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะ เริ่มต้นจากการทำเป็นโรงคั่วก่อนเพื่อที่จะสามารถส่งออกเมล็ดกาแฟเป็นในแบบแบรนด์ของเราได้แล้วค่อยแบบค่อยหาว่าแบบเออเราควรที่จะมาอยู่ตรงไหนในกรุงเทพดีอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่า อันนี้คือจะจริงจังในเรื่องของการทำกาแฟเลย
ใช่ครับ
เออ
แต่ก็ยังทำงานในวงการอยู่นะครับหมายถึงว่ายังแบบ
<laughs> เออ
ยังยังเล่นหนังนะครับผม
เออ เออจริงๆ
อ่าฮะ
เล่นหนังเล่นหนัง
มันยากไหมกับการที่แบงค์บอกว่ามันจะต้องทำเป็นแบบโรงคั่วเพื่อแบบส่งออกอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับผมผมคิดว่ายากครับเพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องศึกษาอย่างละเอียดแล้วก็ต้องเข้าใจมันจริงๆเพราะว่าเครื่องคั่วแต่ละเครื่องมันก็แบบราคามันก็หลายล้าน
โมสูง
อืม
รวมถึงแบบการผลิตแต่ละอย่างและวิธีการคั่วอะไรอย่างนี้คือมันมีหลายปัจจัยมากครับก็เลยคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงกว่าจะแบบมีเป็นของตัวเองได้
อ่า
เอาง่ายๆได้กำไรคืนหรือยังจากที่นู่น
โอ้โฮ
โหนี่คือ
<laughs>
อีกเยอะเลยครับ
เจ็บปวดเหรอ
ยังยังอีกเยอะครับผม
อีกเยอะเลยเหรอ
เออ
เราลงทุนไปเยอะไปหน่อยก็เลยต้องใช้เวลานานหน่
อา
<chuckles> เอ
อย
<laughs> มันหยุดไม่ได้เนาะแบบเฮ้ยตรงนี้ก็อยากให้
อ
ใช่อยากเติมนู่นเติมนั่นเติมนี่อะไรเงี้ย
เออ
แต่เราจะมุ่งไปแบบบทบาทเป็นแบบนักธุรกิจเยอะขึ้นกว่านี้ไหมหรือว่า
ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าเหมือนตอนนี้พ่อกับแม่เราก็เริ่มแบบเหมือนอายุเยอะขึ้นแล้วบางทีเราอาจจะแบบกลับไปช่วยในเรื่องของโรงแรมหรือว่าอะไรที่มันสามารถพัฒนาต่อยอดให้เราไปให้พ่อแม่เขาแบบไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อ่าแต่ว่าคือเราแต่เราก็ไม่ได้ลดงานแสดง
ไม่ลดครับเพราะว่าผมรู้สึกว่างานแสดงมันยังเป็นสิ่งมันเป็นอาชีพที่แบบผมรักมากๆ
อืม
เหมือนเราก็วางรากฐานตัวเองให้มันแบบพออายุเยอะขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ก็ต้องแบบเก็บเงินสร้างความแข็งแรงให้กับชีวิตเราเผื่ออนาคตอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนนี้เริ่มยังคะเริ่ม
อุ๊ยเผื่อแล้ว
มันต้องเผื่อตั้งแต่แรกหมายถึงว่า
อ๋อ
<laughs>
คือเราก็แบบว่าอยากจะสามารถดูแลครอบครัวได้แล้วก็แบบสามารถแบบให้พ่อแม่เขาใช้ชีวิตอย่างสุขสบายรวมถึงตัวเราเองด้วยฉะนั้นเนี่ย
เออ เออ เออ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบเราสามารถเรายังมีแรงอยู่เราก็อยากจะทำงานอย่างเต็มที่ครับ
เออ เออแล้วรวมถึงใครอีกไหมคะในอนาคตของ
ครับ
ครอบครัวในอนาคตของเราเลยอันนี้รวมอยู่ในนั้น
เรา เออ
โอ้ยอันนั้นมันเป็นเรื่องอีกไกลเลยครับผมเพิ่ง
ไหม
เออ
อายุแบบปีนี้เพิ่งจะยี่สิบเจ็ดเองก็
เออ
ก็ยังไม่ได้แบบอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น
อืมอืมอืมแล้วปีนี้วางแผนอะไรอยากจะไปเที่ยวอะไรกับเขาไหมวันเกิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อวางแผนไว้ก็เดี๋ยวอาจจะไปยัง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 ไม่รู้เลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราแบบมีทริปเยอะมากก็เลยก็เลยแบบว่ายังไม่รู้ว่าเราจะไปไหนกันต่อดี
อ่า
ชวนไปทำบุญด้วย
แสดงว่า
ใช่ไปทำบุญก่อน
ของของของขวัญก็ไม่รู้ว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรเราหรือเปล่า
ไม่รู้เลยครับ
รอลุ้น
รอลุ้นไม่รู้ว่ามีด้วยหรือเปล่า
ว้า
อ่า
วอ่ะ
โอเค
<laughs> รอเล่นรอ
โอ
โอเ
เล่นครับ
เคขอบคุณค่ะ
ค
นั่น
ปิดสอบไปมันจบแบงค์ซิตี้แบงค์ซิตี้หนึ่งสองเลิศเลิศเลิศ
โอ้ยมันเอามันเลิศ
ไอโฟ